รงการนี้ที่โรงแรม
ที่วิเทศ
รีริเวอร์
ออลิเวอร์
อะไรตรงนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
ผมก็ไปอบรม
อืมอืม
แล้วเขาบอกให้เขียนโครงการ
อืมฮึ
ผมก็รับแบบฟอร์มเข้ามา แล้วก็เขียนโครงการแล้วเขาก็มีที่ปรึกษา
อืม
ตรงไหนที่เราติดอะไรต่างๆเขา
อืม
ใช้เวลา
ก็ให้คำปรึกษา
ใช้เวลาขอกี่เดือน
ใช้เวลาประมาณไม่เกิน2 เดือน
เห็นไหมที่ประชาที่เราประชุมกันผมต้องขอให้ได้ภายในเดือนครึ่ง
2 เดือน
แล้วก็กติกาในการอย่างเช่นจะต้องมีใบคือไปแจ้งภาษีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมี
อืม
ต้องขอ
ส่วนใหญ่หลักฐานจะไม่ครบที่ไม่ได้อ่ะ
อ่าครับ
ใช่เราต้องขอ
อืม
เพราะเขาขอมาให้เราทำ
อืมอืม
ใช่ต้องไปรีบทำก่อน
ต้องไปจด
เขาจะมี
อ่า
ที่ปรึกษาคอยแนะนำเรา
คอยแนะนำพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ว่าจะขาดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ถูกต้อง
คุณไปจัดมา
โอเค
ประมาณราคาเท่าไหร่ที่ได้มาจาก EEC
งบที่ได้มาครั้งที่แล้ว
งบขาด 70,000อยู่ไม่กี่บาทหรอก
ก็แสดงว่าคุณ งบ
99บาท
69,972 บาท
แสดงว่าต้องสมทบไปอีกหน่อยใช่ไหม
ไม่ได้สมทบเลย
ก็คือเขาให้ขอแค่นี้มี
แสดงว่า
limit เท่านี้
ใช่เราขอไป
อืม
ครับ
เท่านี้
อืมเพราะเกินไม่ได้เดี๋ยว
จริง จริงๆขอไป500,000กว่า
โอ้โหเขาตัดเหลือแค่เนี้ยเหรอ
ใช่
โอเค
นี่ไงเครื่องซีลสุญญากาศ
โอเค
อ่าฮะนี่คือ EEC ให้มาหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเครื่องเสียงด้วยมะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
อันนี้ของกลุ่ม
โอเคเรียบร้อย
โอเค กลุ่มมีกี่คนครับพี่พิสิทธิ์
ครับ กลุ่มมี 32 คน
32คนโอเคในนามกลุ่มนะ
ครับผม
กลุ่มนี้ชื่อกลุ่มอะไรครับ
เดี๋ยวติดต่อกัน
กลุ่ม
สวัสดีครับครับ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชน
ให้ผมไปกินกันหรอ
ผู้ผลิตผักแปลงใหญ่
โอเค
ปลอดภัยสูงตำบลหนองยาว
เดี๋ยวผมจะมาดู
หนองยาวโอเคขอบคุณครับพี่พิสิทธิ์ขอบคุณครับ